จุฑามาศชะงักเท้าแทบทันที จ้องมองคนที่นั่งอยู่ตาเขม็ง เมื่อเธอเห็นมีอีกคนที่นั่งอยู่ในห้องบก.สาว ใบหน้าสวยตกตะลึงงัน คิดอะไรไม่ออก ดวงตากลมโตเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น เมื่อสบเข้ากับสายตาอีกคน ในขณะที่หัวใจดวงน้อยกลับเต้นระทึกกับสิ่งที่เธอได้พบเห็น ซึ่งตอนนี้ เธอรู้สึกถึงอาการแห้งผากของริมฝีปากบางขึ้นมาดื้อๆ จุฑามาศเธอเลือก ที่จะเบี่ยงหน้า ซ่อนหลบความรู้สึก ให้ไกลห่างเพื่อไม่ให้ใครได้รู้จัก ความรู้สึกของเธอในขณะนี้ เออจ๊ะจ๋า มานั่งก่อนสิคะ พี่นีน่ามีเรื่องจะปรึกษานะคะ เสียงบก.สาวทำลายความเงียบในห้องแทบทันที จุฑามาศเดินไปหย่อนตัวลงนั่งลงข้างๆใครอีกคน คนที่เธอคิดถึงแทบทุกครั้งเมื่อเธอได้อยู่คนเดียว ขณะนี้หัวใจดวงน้อยเต้นไม่เป็นสัม ไม่รู้ว่าจะวางมือไว้ตรงไหน เธอเลือกที่จะจับมือเรียวสวยประสานกันไว้บนตัก จุฑามาศรับรู้ได้แทบทันทีว่า ฝ่ามือบางนุ่มของเธอ ตอนนี้มันช่าง เย็นเยือกเสียเหลือเกิน ปากคอแห้งผาก พูดอะไรไม่ออก เมื่อเธอชำเลียงมองอีกคนที่นั่งอยู่ข้าง จุฑามาศก็ได้พบกับแววตาหวานฉ่ำของอีกคนที่กำลังมองเธออยู่ไม่วางตา สายตาคู่สวยทำให้หัวใจดวงน้อยสั่นไหวยิ่งนัก จุฑามาศเธอไม่เชื่อว่าเวลาที่ผ่านผ่าน ทำให้เธอลืมทุกๆอย่างได้ ลืมความรักที่เคยได้ก่อขึ้นกับเธอ การวนกลับมาเจอกันอีกครั้งของบางคน มันทำให้ใจเธอสั่น สมองตื้อคิดอะไรไม่ออก จุฑามาศเธอเผลอยิ้มกับความทรงจำเก่าๆ และมีความสุขทุกครั้งที่เธอได้คิดถึงช่วงเวลานั้นเสมอ คนที่อยู่ในความทรงจำ คนที่เธอคิดว่าได้ห่างหายไปจากชีวิตเธอแล้ว แต่มาวันนี้ คนในความทรงจำ กลับมายิ้มหน้าสวยนั่งอยู่ข้างเธอ ซึ่งขณะนี้มันทำให้เธอเสียการแทบทันทีที่ได้เจอ จ๊ะจ๋ามาแล้วก็ดีนะคะ พอดีว่าพี่พูดตกลงกับเปรมแล้ว เรื่องที่เราจะจัดงานขอบคุณยอดขายหนังสือ ที่เป็นบทสัมภาษณ์ของเปรมนะคะ ขายอยู่สามเดือน ยอดทะลุหนึ่งล้านเล่มแล้ว ถือว่าขึ้นชั้นหนังสือขายดีที่สุดในตอนนี้เลยค่ะ แล้วพี่กำลังจะจัดพิมพ์อีกครั้งเป็นรอบที่สาม พี่ดีใจมากเลยนะ พี่ก็เลยเรียกให้จ้าจ๋ามานี่แหละค่ะ วันศุกร์นี้เราจะมีงานเลี้ยงกันนะคะ และรูปแบบของงานก็จะเป็นปาร์ตี้เล็กๆในสำนักงานเรานี่แหละค่ะ ที่สำคัญจะมีการเดินแฟชั่นโชว์ไปด้วยนะคะ ด้วยพี่ได้คอนเซปต์มาใหม่จากฝรั่งเศส ลูกค้าต้องการให้เราถ่ายรูปสินค้าลงในหนังสือแฟชั่นของเรา พี่ก็เลยถือโอกาสงานนี้จัดคอลเลกชันเสื้อผ้าใส่ลงไปในงานเลี้ยงเลยละค่ะ ส่วนชุด finale หัวใจของงานพี่ให้จ้าจ๋าใส่นะคะ เตรียมตัวเป็นนางแบบด้วยล่ะ ถือว่าทำสนุกสนุกนะ เพราะพนักงานทุกคนก็จะได้ชุดในคอลเลกชันนี้เป็นของตัวเองทุกคนนะคะ การถ่ายภาพในงานก็จะจัดแบบเป็นธรรมชาติที่สุด มีความสนุกสนานและมีสไตล์ด้วยค่ะ มณีรัตน์พูดไปยิ้มไปด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความสุข เมื่อคิดถึงคอนเซปต์ของงานที่เธอได้คิดขึ้นมาเอง ความสุขฉายออกมา แตะแต้มเต็มใบหน้าสวยของบก.สาว บนเส้นทางที่ยาวไกล มณีรัตน์เธอมีความมุ่งมั่นไปข้างหน้า อาจมีอุปสรรคที่เป็นขวากหนาม แต่เมื่อผ่านมันไปได้ ไม่ว่าข้างหน้าจะเป็นทุ่งดอกไม้หรือขวากหนามที่รออยู่ เธอก็จะผ่านมันไปให้ได้ เหมือนที่เคยผ่านผ่านมันมาแล้ว ความฝันกับความสำเร็จอาจจะดูคล้ายๆกัน ต่างกันตรงที่ความสำเร็จจะเกิดขึ้น เมื่อเราบรรลุจุดมุ่งหมายของความฝันนั้นๆได้ ยิงปืนนัดเดียวได้นกทั้งฝูงเลยนะ นีน่า ได้ทั้งจัดงานขอบคุณพนักงาน แล้วยัง ได้งานแฟชั่นลงในนิตยสารอีก เธอเนี่ยเจ้าแม่แห่งไอเดียจริงๆเลยนะ เปรมณีพูดหยอกเย้าเพื่อนสาว ซึ่งตอนนี้ใบหน้าสวยเต็มแต้มไปด้วยรอยยิ้มที่แสนจะสดใส ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเป็นช่วงเวลาที่เธอทรมานมาก แม้นเธอจะมุ่งทำงานอย่างเป็นบ้าเป็นหลัง ไม่สนใจอะไรที่อยู่รอบกาย การทำงานทำให้เธอลืมวันเวลาและลืมอะไรหลายๆอย่างที่อยู่รอบๆกาย แต่สิ่งหนึ่งที่เธอไม่เคยจะลืมเลย แม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ก็คือรอยยิ้มสวยของใครอีกคน คนคนนี้คือคนที่เพิ่งเดินเข้ามาในห้องของเพื่อนสาวของเธอ กลิ่นหอมของพวงแก้มใส ที่ติดอยู่ปลายจมูก ยังติดตรึงอยู่ในหัวใจเธอเสมอไม่รู้ลืม ความทรมานแห่งความคิดถึง ทำให้เธอได้ลดทิฐิในหัวใจของเธอลง เปรมณียอมที่จะอ่อนข้อให้กับความรู้สึก เธอยอมสารภาพความในใจและขอโอกาสจากเพื่อนสาว ในกรณีของน้องสาวคนสวยของเธอ การปรับความเข้าใจกับเพื่อนรัก ทำให้โลกทั้งโลกของเปรมณีกลับมาสดใสขึ้นอีกครั้ง การได้ทบทวนตัวเอง ไม่ใช่เรื่องน่าอาย ใครๆก็สามารถทำได้ เพราะเปรมณี เธอได้คิดแล้วว่า ชีวิตนั้นมันมีเรื่องที่ต้องผิดแผนได้เสมอ การที่เธอเลือกเดินจากไป และทางเลือกที่เธอได้เลือกมันไม่มีความสุข เธอก็เลือกที่จะเปลี่ยน กลับมาอีกทางที่ยังไม่สาย เพื่อให้เธอได้ใช้ชีวิตในแบบที่เธอต้องการจริงๆ มณีรัตน์หัวเราะออกมาอย่างอดไม่ได้ ก็ได้เรียนรู้จากเปรมแหละค่ะ ถ้าไม่มีเปรมเราก็คิดคอนเซปต์งานนี้ไม่ออกอะค่ะ แล้วเปรมก็ต้องใส่ชุดในคอลเลกชันนี้ด้วยนะคะ เราเตรียมไว้ให้แล้วล่ะค่ะ มองมายังเพื่อนสาวด้วยสายตาที่พรั่งพราวระยับ แฝงไว้ด้วยความเจ้าเล่ห์ อย่าบอกนะว่าให้เราใส่สูทแล้วก็กางเกงขายาวน่ะ แถมผูกเนคไทอีก เราไม่เอานะ เปรมมณีโวยวายขึ้นมาอย่างไม่จริงจังสักเท่าไหร่ ไม่ ไม่ให้ใส่อยู่แล้ว เรารู้ว่าเปรมชอบอะไร เดี๋ยวเพื่อนจัดให้ ถูกใจเลยล่ะ ไว้วันศุกร์มาดูกันว่า เปรมจะเฉิดฉายขนาดไหน มณีรัตน์พูดยิ้มยิ้ม เมื่อเธอคิดถึง สิ่งที่เธอได้จัดไว้ เซอร์ไพรส์เพื่อนสาวของเธอ เอาล่ะ อีกสองวันเราจะได้รู้กัน มณีรัตน์พูดแล้วก็ยิ้มสวยออกมาอย่างเต็มหน้า เออจ๊ะจ๋า มณีรัตน์หันมาเรียกชื่อของสาวน้อย ที่นั่งหน้าซีดๆอยู่ตรงหน้าเธอ ค่ะ จุฑามาศสะดุ้งโหยงออกมาอย่างตกใจ ด้วยเธอรู้สึกร้อนๆหนาวๆที่ได้นั่งอยู่ใกล้ใครอีกคน ขณะนี้หัวใจของจุฑามาศดูเหมือนจะเต้นออกมานอกอก จุฑามาศเธอได้ย้อนคิดถึงวันที่ผ่านในวัยที่เติบโตขึ้น หลายเดือนที่ผ่านมากับกิจกรรมต่างๆที่เธอเลือกทำ เพื่อที่เธอจะได้ลืมใครบางคน การออกไปกินอาหารดีๆอร่อยๆ การดูภาพยนตร์ที่เธอชื่นชอบ หรือแม้นการอ่านหนังสือที่มีความหมาย อีกอย่างการได้ใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางผู้คนมากมาย เธอคิดว่านั่นคือความสุขของเธอแล้ว แต่เอาเข้าจริงๆ มันไม่ใช่เลย ถึงเธอจะเลือกทำกิจกรรมต่างๆ มากมาย ในช่วงหลังๆของชีวิตเธอมานี้ แต่เอาเข้าจริงๆ มันไม่ใช่สิ่งที่เธอต้องการเลย หัวใจของเธอกลับเรียกร้อง แค่คนคนเดียว ซึ่งจุฑามาศทรมานในหัวใจทุกครั้งที่เธอได้คิดถึง สบายดีใช่ไหม ดูหน้าจ้าจ๋าดูซีดๆนะคะ มณีรัตน์เอ่ยถามน้องสาวคนสวยด้วยความเป็นห่วงยิ่งนัก ค่ะพี่นีน่า จ้าจ๋าสบายดีค่ะ พูดตอบออกไปแล้วก็เฉสายตามองลงต่ำ มณีรัตน์มองหน้าน้องสาวคนสวยของเธอ สายหน้าไปมา แล้วก็รู้สึกสงสารหัวใจของสาวน้อยที่ต้องเผชิญหน้ากับสภาพตอนนี้ของเธอ เออเปรม วันนี้ว่างไหม ว่าจะชวนไปทานข้าวเย็นที่บ้านนะคะ พอดีคุณย่าฝากชวนมานะ แล้วช่วงนี้จ้าจ๋าก็ไปทานข้าวด้วยแทบทุกวัน คุณย่าดูสดชื่นขึ้นมากเลยล่ะ แล้วท่านก็บอกว่าไม่เห็นเปรมตั้งหลายเดือนแล้ว ท่านคิดถึงนะคะ มณีรัตน์มองหน้าเพื่อนสาว พร้อมส่งรอยยิ้มสวยส่งให้อย่างเปิดเผย ทันใดนั้นใบหน้าของเปรมณีฉายชัดไปด้วยความดีใจ ที่เธอได้รับการเปิดทางและการได้รับโอกาสจากคนที่เธอขอโอกาสไว้ การกลับมาในครั้งนี้ของเปรมณี เธอพร้อมที่จะทำทุกอย่าง ที่จะดึงให้อีกคน กลับมาอยู่ในชีวิตของเธออีกครั้ง ก็ดีนะ เราก็มัวแต่ยุ่งเรื่องงานน่ะ ไม่ค่อยมีเวลาว่างเลย วันนี้ได้ไปกราบท่านบ้าง ก็คงจะดีเหมือนกัน เปรมณีเห็นด้วยกับคำชวนของเพื่อนสาว แล้วเป็นไง ไปเปิดตลาดใหม่ที่ตะวันออกกลาง ผลตอบรับดีไหม มณีรัตน์ถามไถ่ความเป็นไปในเรื่องธุรกิจกับเพื่อนของเธอ ก็ ก็ดีนะ การไปอยู่นั่นสามเดือน ก็ทำให้เปรมได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง ได้เรียนรู้ทั้งด้านธุรกิจและหัวใจของตัวเองด้วย มันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยล่ะค่ะ ไว้ว่างๆเราจะเล่าให้นีน่าฟังนะ การที่เปรมณีได้ออกไปใช้ชีวิตในโลกกว้าง เธอรู้ว่าโลกไม่ได้มีแค่มุมเดียว และยิ่งเธอไม่เลือกที่จะมองเห็นอะไรในด้านเดียว เธอก็ยิ่งรู้ว่าในเรื่องเดียวกัน เธอสามารถมองให้มันสุขก็ได้ หรือจะมองให้มันเป็นทุกข์ก็ได้ เพราะความคิดเป็นสิ่งเดียวที่จะตัดสินว่าสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุข สุดท้ายเธอก็หนีไม่พ้นจุดเริ่มต้นที่เธอได้ค้นพบ คือความสุขที่เธอได้เคยลิ้มรส แล้วทำให้เธอเลือก เลือกที่จะกลับมาจุดเดิม ของความสุขอีกครั้ง แล้วสาวๆ เขตตะวันออกกลางเป็นไงคะ สวยมากไหม มีถูกใจสักคนไหมล่ะ คำถามของมณีรัตน์ทำเอาใครบางคน ที่นั่งฟังบทสนทนาอยู่ หัวใจเต้นแรงขึ้นมาแทบทันที และรอลุ้นกับคำตอบของอีกคน ที่ถูกถาม จุฑามาศจ้องมองคนที่กำลังจะตอบคำถามตาเขม็ง แววตาสว่างวาววับขึ้นมาแทบทันที เมื่อเห็นเปรมมณีนิ่งเงียบ หัวใจดวงน้อยของจุฑามาศเต้นละลัว จุฑามาศมองหน้ารูปไข่สวยของอีกคน ด้วยหัวใจหวาดหวั่นในคำตอบ ไม่ ไม่มีสาวที่ไหน สวยเท่า สาวแถวๆนี้อีกแล้วล่ะค่ะ ในความรู้สึกของเปรมนะ ไม่รู้นะว่าหลายๆคนอาจจะชอบ แต่เปรมชอบ สาวๆที่เมืองไทยมากกว่านะคะ โดยเฉพาะคนที่อยู่แถวๆนี้ พูดหยอดเสียงหวานขึ้นมาลอยๆ ทำเอาร่างงามของอีกคนสะดุ้งโหยง สายตาหวานสวยมองอีกคนที่นั่งอยู่ข้าง ดูแล้วคุณเธอจะมองจ้องแต่มือที่ประสานกันอยู่บนตักแค่นั้น อืม ใครนะ มณีรัตน์เธอรู้สึกถึงความสุขที่เธอได้พูดหยอกล้อกับเพื่อนสาว ด้วยเธอพอใจและชอบใจยิ่งนัก ที่เพื่อนรักกล้ายอมรับในความรู้สึก และมาสารภาพเรื่องของหัวใจกับเธอ และที่สำคัญ เปรมมณีกล้า กล้าที่จะมาขออนุญาต ขอเริ่มความสัมพันธ์กับน้องสาวสุดที่รักอีกครั้ง การเข้าใจผิดในความสัมพันธ์ มันเป็นสิ่งที่ทำให้เวลาของความสุข ที่ก็ดูเหมือนสั้นอยู่แล้ว มันสั้นลงไปอีก การกลับมาแก้ไขความรู้สึกที่มันผิด ให้กลับมาถูกอีกครั้ง เป็นสิ่งที่มณีรัตน์สุดแสนจะมีความสุข ที่ได้รับรู้ถึงความต้องการของเพื่อนสาว อืม ใครนะ เปรม ถ้าเป็นเราน่ะ เสียใจด้วยนะ ตอนนี้หัวใจของนีน่า ไม่ว่างแล้วล่ะค่ะ เอ้า เหรอ ความรู้ใหม่นะนี่ สาวที่ไหน มายึดหัวใจที่แข็งดั่งหินของนีน่าได้นะคะ ถามเพื่อนสาวออกไปยิ้มยิ้ม เป็นรอยยิ้มที่ทำให้โลกทั้งใบสว่างขึ้นมาแทบทันที ไม่บอก นีน่าขอเก็บเป็นความลับ กลัวว่าเปรมจะมาจีบแข่งกับเรานะคะ เพราะเรารู้ที่ผ่านมา เปรมน่ะ ถ้าได้ลงมือจีบสาวไหนแล้ว คนคนนั้นมักจะแพ้ทางเปรมแทบทุกรายเลยล่ะค่ะ นีน่าก็พูดเกินไป ก็ไม่ใช่ทุกคนหรอก ไม่งั้นเราจะรู้สึกว่า อกหักอยู่จนถึงวันนี้เหรอคะ ค่ะ เชื่อตายล่ะ มณีรัตน์มองหน้าเพื่อนสาวค้อนๆ เอาไว้เราแน่ใจกว่านี้ก่อนนะเปรม เดี๋ยวเราจะบอก เปรมก็รอเป็นเพื่อนเจ้าสาวด้วยเลยแล้วกันนะคะ ว้าว จริงจังขนาดนั้นเลยเหรอ สิ้นประโยคเสียงหัวเราะของสองสาว ก็ดังขึ้นมาพร้อมกัน ไปทั่วห้องกว้าง ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ของโต๊ะบกสาวก็ดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง ค่ะ คุณตรวง มีอะไรด่วนเหรอคะ เอ้า เหรอ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวนี้น่าจะออกไปจัดการเดี๋ยวนี้ละค่ะ จบประโยคบกสาวก็วางโทรศัพท์ลงอย่างเบามือ เปรม นั่งรอเราอยู่ในห้องนี้ก่อนนะ เดี๋ยวนี้น่าออกไปจัดการเรื่องงานแป๊บหนึ่งนะคะ มีงานด่วนเข้ามานะคะ เอาไว้เคลียร์งานเสร็จแล้ว เราค่อยไปที่บ้านของนีน่าพร้อมๆกันนะคะ มณีรัตน์พยักหน้า พร้อมยิ้มสวยส่งให้เพื่อนสาว ลุกขึ้นยืนเต็มตัว และก้าวขากำลังจะเดินออกจากห้องไป พี่นีน่าคะ ให้จ้าจ๋าไปช่วยนะคะ จุฑามาศลุกขึ้นกำลังจะสาวเท้าเดินตามพี่สาวของเธอออกจากห้อง ทันใดนั้นเสียงห้ามของมณีรัตน์ก็ดังขึ้นทำให้เท้าของจุฑามาศหยุดชะงักลง ไม่ต้องหรอกค่ะจ้าจ๋า อยู่เป็นเพื่อนคุยกับเปรมไปก่อนนะคะ พี่ไปไม่นาน เดี๋ยวกลับมาแล้ว ไม่ทันที่จุฑามาศจะตอบว่าอะไร มณีรัตน์ก็สาวเท้าออกจากห้องไปอย่างรวดเร็ว พี่นีน่าคะ แต่ว่า ยังไม่จบประโยคจุฑามาศก็ต้องชะงัก มองหันหลังกลับมา เมื่อมีมือบางนุ่มของอีกคน ฉุดรั้งข้อมือกลมกลึงของเธอไว้แน่น อยู่คุยเป็นเพื่อนพี่เปรมนะคะจ้าจ๋า น้ำเสียงออดอ้อนที่จุฑามาศคุ้นเคย และคิดถึงบ่อยครั้ง ได้ผ่านเข้ามาในโสตประสาทของเธออีกครั้ง ตาคู่หวานสบประสาน ถ่ายทอดความรู้สึกที่ยากจะทำใจยอมรับในความรู้สึกนั้นได้ ในความคิดของจุฑามาศ สาวน้อยถอนหายใจออกมาแรงๆ ชำเลียงตามองไปมือที่ ที่กำลังจับข้อมือเธออยู่ขณะนี้ จุฑามาศยื่นมืออีกข้าง มาแกะมือนุ่มนั้นออกห่าง เค้นเสียงที่เย็นเฉียบผ่านปากบางสวยออกมา ปล่อยค่ะ คุณเปรมณี